รถยนต์ Mercedesbenz C220D AMG Dynamic คันนี้กับราคาอยู่ที่ 2,990,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถยนต์ Mercedesbenz C220D AMG Dynamic คันนี้ถือว่าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กสุดของทาง Mercedesbenz ครับที่จะมีขนาดตัวรถใหญ่ลงมาจาก E-Class แล้วก็ S-Class ตามลำดับครับรถยนต์ Mercedesbenz C220D AMG Dynamic คันนี้เองถือว่ามีขนาดตัวรถที่ไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปครับผู้ขับขี่สามารถนำไปขับขี่ใช้งานได้ดีทั้งการขับขี่ในเมืองและการขับขี่นอกเมืองครับการขับขี่ใช้งานในเมืองในพื้นที่คับแคบการจราจรติดขัดตรอกซอกซอยต่างๆ ถ้ามีความแคบมากๆสำหรับรถยนต์ Mercedesbenz C220D AMG Dynamic คันนี้สามารถนำไปใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียวครับจากการที่มีขนาดโครงสร้างตัวถังที่ไม่ได้ใหญ่โตมากจนเกินไปครับผู้ขับขี่เองเนี่ยจะนำไปขับขี่ใช้งานออกนอกเมืองขับขี่ต่างจังหวัดก็สามารถใช้งานได้ดีไม่แพ้กันครับผู้ขับขี่จะนำไปขับขี่ใช้งานคนเดียว หรือจะใช้งานบรรทุกผู้โดยสารสูงสุด 5 ที่นั่งมีเข็มขัดนิรภัยรองรับครบทั้ง 5 ตำแหน่งครับในด้านของสมรรถนะและเครื่องยนต์ที่ใช้ในรถยนต์ Mercedesbenz C220D AMG Dynamic คันนี้จะใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดความจุ 2,000 ซีซีครับ 4 สูบ 16 วาล์วที่มาพร้อมกับเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 194 แรงม้า ในขณะที่แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันครับ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงแค่ 6.9 วินาทีเท่านั้นเองครับ ในด้านของความเร็วสูงสุดที่ถูกเคลมไว้ในสเปคสำหรับรถยนต์ Mercedesbenz C220D AMG Dynamic คันนี้จะอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในด้านของอัตราสิ้นเปลืองอัตราบริโภคน้ำมันโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 18 กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และโหมดการขับขี่ที่ผู้ขับขี่นั้นใช้งานอยู่ในขณะนั้นเองด้วยครับ ในด้านของการออกแบบและการตกแต่งดีไซน์ของรถยนต์ Mercedesbenz C220D AMG Dynamic คันนี้จะได้เป็นภาพรวมชุดตกแต่งที่เป็นแบบ AMG Body Styling ทั่วทั้งคันนะครับ ทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสารครับ เริ่มกันที่บริเวณด้านนอกก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าครับโดดเด่นด้วยชุดกระจังหน้าที่เป็นแบบ Diamond Grille ครับ มีการออกแบบดีไซน์กระจังหน้าเนี่ย โดยมีการนำเอาวัสดุเคลือบเงาแบบโครเมียม ที่มีการออกแบบเป็นทรงเลขาคณิตครับมาประดับทั่วทั้งกระจังหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ช่วยเพิ่มมุมมองความหรูหราให้กับตัวรถบริเวณด้านหน้ามากยิ่งขึ้นครับ ตรงกลางของกระจังหน้ามีการออกแบบครีบรีดอากาศที่เป็นแบบแนวนอนนะฮะเป็นเหมือนปีกเครื่องบินครับ โดดเด่นด้วยการตกแต่งที่เป็นสีโครเมียมแบบด้าน และบริเวณด้านหน้าของครีบรีดอากาศ มีการนำเอาวัสดุเคลือบเงาแบบโครเมียมมาประดับช่วยเพิ่มมุมมองความหรูหราให้กับตัวรถบริเวณด้านหน้ามากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ตรงกลางจะเป็นตำแหน่งของโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่นะครับที่มีการออกแบบให้ฝังเข้าไปที่กระจังหน้าครับเป็นหนึ่งในรูปแบบการออกแบบดีไซน์โลโก้ของรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆนะครับที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันช่วยเพิ่มความทันสมัย แล้วก็ช่วยเพิ่มมุมมองความหรูหราให้กับตัวรถบริเวณด้านหน้ามากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับภาพรวมของการออกแบบดีไซน์กันชนบริเวณด้านหน้าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ที่เป็นแบบ AMG Body Styling นะครับ โดดเด่นด้วยช่องอากาศขนาดใหญ่บริเวณตรงกลางของกันชนด้านล่างครับ และบริเวณช่องดักอากาศทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะมีการออกแบบดีไซน์ครีบรีดอากาศเป็นแบบ 2 ชั้นครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการไหลของอากาศบริเวณด้านหน้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับและทำให้ภาพรวมกันชนด้านหน้าดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับชายด้านล่างกันชนจะมีการนำเอาวัสดุที่เป็นโครเมียมเคลือบเงามาประดับและตกแต่งช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับมุมมองตัวรถบริเวณด้านหน้ามากยิ่งขึ้นไปอีกครับ มาต่อที่บริเวณด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ ด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยการออกแบบโครงสร้างตัวรถที่เป็นแบบ เก๋งซีดานขนาดเล็กของทาง Mercedesbenz นะครับกรอบประตูทั้งซ้ายและขวาจะถูกตกแต่งด้วยวัสดุเคลือบเงาที่เป็นแบบโครเมียมช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถบริเวณด้านข้างมากยิ่งขึ้นไปอีกครับล้อลอยทั้ง4วงเนี่ยจะเป็นล้อจาก AMG แท้ ติดตั้งมาให้จากโรงงานขนาด 19 นิ้วครับที่มาพร้อมกับยางที่เป็นแบบ run flat ด้านในของล้อเองจะมีชุดเบรกประสิทธิภาพสูงขนาดใหญ่จากทาง Mercedesbenz ติดตั้งมาให้ครับช่วยเพิ่มมุมมองความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถบริเวณด้านข้างมากยิ่งขึ้นครับจากบันไดด้านข้างทั้งซ้ายและขวาจะเป็นการออกแบบที่เป็นแบบชุดแต่ง AMG Body Styling ครับช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถบริเวณด้านข้างกันชนบริเวณด้านท้ายเองก็เป็นภาพรวมการออกแบบดีไซน์ที่เป็นแบบ AMG Body Styling นะครับ main หลักของสีกันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ชายล่างของกันชนบริเวณด้านหลังตรงกลางนะครับ จะใช้วัสดุที่เป็นสีดำแบบด้านช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถบริเวณด้านท้ายมากยิ่งขึ้นครับกรอบของปลายท่อไอเสียทั้งซ้ายและขวาจะมีการตกแต่งด้วยวัสดุเคลือบเงาแบบโครเมียมครับช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถบริเวณด้านท้ายมากยิ่งขึ้นแต่ในส่วนของกรอบปลายท่อไอเสียเองเนี่ยไม่ได้มีการเจาะช่องเพื่อระบายไอเสียแต่อย่างใดนะครับตัวท่อไอเสียจริงๆเนี่ยจะออกแค่ฝั่งเดียวคือฝั่งซ้ายครับและมีการออกแบบปลายท่อไอเสียให้กดลงไปที่พื้นเพื่อลดผลกระทบจากมลภาวะหรือไอเสียที่ออกมาจากเครื่องยนต์ไปยังสภาพแวดล้อมโดยรอบให้น้อยที่สุดนั่นเองครับบริเวณตรงกลางของชายล่างนะครับตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นโครเมียมฮะจะเป็นเส้นโครเมียมขนาดยาวเลยนะครับล่างแต่ซ้ายไปขวาครับทำให้ภาพรวมการออกแบบดีไซน์บริเวณกันชนท้ายมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับและตรงกลางของชายล่างของกันชนเองเนี่ยที่จะเป็นตำแหน่งของ diffuser มีการออกแบบให้เป็นครีบขนาดเล็กครับช่วยเพิ่มมุมมองให้ตัวรถนั้นมีความสปอร์ตบริเวณด้านท้ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ไปดูต่อที่การออกแบบและการตกแต่งภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่บริเวณด้านบนสุดของหลังคาก่อนเลยจะถูกหุ้มด้วยไวนิลสีดำทั้งหมดครับและบริเวณตรงกลางด้านบนของหลังคาจะถูกเจาะช่องที่เป็นแบบ panoramic sunroof ครับ จะเป็นหลังคาแก้วขนาดใหญ่ที่ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารเนี่ยสามารถที่จะนั่งโดยสารได้อย่างโปร่งโล่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับเบาะของผู้โดยสารตอนหน้ารวมถึงเบาะผู้โดยสารตอนหลังจะถูกหุ้มด้วยหนังแท้จากทาง Mercedesbenz อย่างดีนะครับ และดีไซน์ของเบาะคู่หน้าเองเนี่ยจะเป็นดีไซน์ของเบาะที่เป็นแบบทรงสปอร์ตครับช่วยทำให้ภาพรวมการออกแบบภายในห้องโดยสารดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับบริเวณคอนโซลด้านหน้ารวมถึงแผงประตูด้านข้างทั้งซ้ายและขวาจะถูกหุ้มด้วยหนัง Artico ที่เป็นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงนะครับช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถบริเวณรอบคันได้อีกด้วยนะครับบริเวณ คอนโซลกลางรวมถึงแผงประตูทั้งซ้ายและขวาจะถูกตกแต่งด้วยวัสดุที่ทำจากไม้นะครับจะเป็นไม้แบบด้านช่วยเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นไปอีกครับพวงมาลัยจะเป็นทรงสปอร์ต3ก้านท้ายตัดครับหุ้มด้วยหนังเนปป้าตกแต่งด้วยชุดโครเมียมบริเวณ กรอบของชุดควบคุมรวมถึงบริเวณก้านของพวงมาลัยตรงกลางนะครับก็จะตกแต่งด้วยวัสดุที่ทำจาก โครเมียมครับช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถภายในห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นทีนี้ไปดูต่อกันที่เทคโนโลยีและฟังก์ชันที่ใช้ในรถยนต์ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้กันต่อบ้างนะครับเริ่มกันที่บริเวณด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตรงกลางของกระจังหน้าจะเป็นตำแหน่งของโลโก้ที่จะซ่อนชุดเรดาร์เซนเซอร์ที่บริเวณ โลโก้ตรงนี้นะครับซึ่งชุดเรดาร์เซนเซอร์เนี่ยจะทำงานหรือทำหน้าที่หลักๆอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยจะทำหน้าที่ในการกะระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับโดยเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ขับขี่มีการใช้งานฟังก์ชันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับผู้ขับขี่สามารถที่จะกะระยะห่างจากรถคันข้างหน้าผ่านการตั้งค่าของผู้ขับขี่ได้โดยตัวผู้ขับขี่เองเลยนะครับทำให้ผู้ขับขี่ได้รับความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับอย่างที่2ครับจะทำหน้าที่ในการ ตรวจสอบและตรวจจับวัตถุคนรวมถึงรถที่อยู่ข้างหน้าครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รถนั้นมีการตรวจสอบและตรวจสอบได้ว่ารถมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการชนการกระแทกบริเวณด้านหน้าเกิดขึ้นนะครับระบบจะทำการแจ้งเตือนไปยังห้องผู้โดยสารนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบมีการแจ้งเตือนแต่ผู้ขับขี่นั้นไม่มีการตอบสนองต่อเสียงเตือนนั้นๆนะครับระบบจะทำการเบรกให้กับผู้ขับขี่ เองโดยอัตโนมัตินะครับก็จะช่วยทำให้ผู้ขับขี่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้รถยนต์ Mercedesbenz C220D AMG Dynamic คันนี้มากยิ่งขึ้นครับชุดไฟหน้าครับจะเป็นชุดไฟหน้าที่ดีที่สุดที่ใช้ในรถยนต์ Mercedes-Benz ในปัจจุบันครับจะเป็นเทคโนโลยีไฟหน้าที่เรียกว่า Multi Beam LED ครับเทคโนโลยี Multi Beam LED จะประกอบไปด้วยหลอดไส้ LED จำนวนทั้งหมด 84 หลอดที่สามารถที่จะสั่งการดับและติดได้เองโดยอัตโนมัตินะครับผ่านการตรวจจับผ่านกล้องที่ติดตั้งบริเวณกระจกบังลมด้านหน้านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กล้องนั้นมีการตรวจจับได้ว่า มีรถ คันที่เรากำลังขับตามอยู่หรือมีรถคันที่สวนมานะครับระบบจะสั่งการให้หลอดไส้ LED จำนวนหลอดใดหลอดหนึ่งในจำนวนทั้งหมด 84 หลอดนะครับมีการดับเพื่อลดผลกระทบ จากลำแสงของไฟหน้ารถของเรานะครับไม่ให้ไปส่อง รถคันที่เราขับตามหรือรถคันที่สวนมาครับช่วยทำให้ผู้ขับขี่ ที่ขับรถอยู่บริเวณด้านหน้าของเราเนี่ยได้รับความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยภาพรวมของไฟหน้าทั้งหมดเนี่ยในส่วนตัวผู้ขับขี่เองก็ยังสามารถที่จะเห็นภาพรวมของทัศนวิสัยบริเวณด้านหน้าทั้งหมดได้อย่างเต็มที่เกือบ 100% อยู่ครับชุดโคมไฟหน้าเองยังสามารถที่จะปรับองศาการ หมุนของโคมไฟหน้าตามการหมุนของพวงมาลัยได้อีกด้วยนะครับและตัวไฟหน้าเองก็ยังมาพร้อมกับระบบส่องมุมในขณะที่ผู้ขับขี่มีการขับขี่รถยนต์เข้าโค้งในทิศทางต่างๆ เพื่อให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถที่จะเห็นมุมอับได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติก็มีติดตั้งมาให้นะครับและยังมาพร้อมกับระบบส่องไฟสูงที่ส่องได้ไกลถึง 650 เมตรทำให้ผู้ขับขี่สามารถที่จะเห็นทัศนวิสัยในยามค่ำคืนได้อย่างดีเลยทีเดียวครับเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหน้าและหลังมีมาให้นะครับมาพร้อมกับกล้องแสดงภาพรอบทิศทางครับและยังมาพร้อมกับระบบช่วยจอดเวอร์ชันล่าสุดที่ใช้ในรถยนต์ Mercedesbenz ในปัจจุบันครับที่ผู้ขับขี่สามารถที่จะนำรถ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้เข้าจอดได้ทั้งการจอดแบบขนานและการจอดแบบเข้าซองได้โดยอัตโนมัติครับโดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องสั่งการหรือควบคุมตัวรถแต่อย่างใดเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับระบบยังสามารถที่จะนำรถออกจากช่องจอด ได้โดยอัตโนมัติอีกด้วยครับเมื่อผู้ขับขี่มีการใช้ฟังก์ชันเข้าจอดในตอนต้นนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งในระบบอำนวยความสะดวกที่มีมาให้สำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้ครับทีนี้มาดูต่อกันที่เทคโนโลยีและฟังก์ชันบริเวณด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ชุดเบรกก่อนเลยนะครับ ชุดเบรกจะมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกในด้านของการเบรกเนี่ย จะเป็นฟังก์ชันเบรกที่เรียกว่า Adaptive Brake ครับ Adaptive Brake จะมีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ทั้งหมด 4 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ฟังก์ชันแรกเลยจะทำงานในลักษณะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ขับขี่มีการถอนเท้าออกจากคันเร่งนะฮะระบบจะทำการย่นระยะในการจับเบรกมาให้ใกล้กับจานเบรกมากที่สุด และเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ขับขี่มีการย่ำเบรกลงไประบบก็จะทำการเบรกให้โดยทันทีครับ อย่างต่อมาครับเมื่อผู้ขับขี่ขับขี่รถยนต์ไปเผชิญกับสภาวะที่มีฝนตกหนักนะครับอาจจะทำให้ชุดเบรกทั้งหมดเนี่ยมีการเปียกและชื้น ระบบจะทำการย่นระยะในการจับเบรกมาเลียจานเบรกเบาๆครับเพื่อทำให้ผ้าเบรกกับจานเบรกนั้นแห้ง เพื่อที่จะเตรียมความพร้อม เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ขับขี่มีความจำเป็นจะต้องเบรกในสภาวะที่ฝนตกหนักก็สามารถที่จะเบรกได้อย่างทันทีครับสถานการณ์อย่างต่อมาครับผู้ขับขี่ขับขี่รถยนต์ไปเผชิญกับเนินลาดชันจำเป็นจะต้องถอนเท้าออกจากเบรกเพื่อย้ายไปที่คันเร่ง ระบบจะทำการโฮหรือจับเบรกเอาไว้ ป้องกันไม่ให้รถนั้นไหลไปชนรถกันข้างหลังครับผู้ขับขี่ก็จะได้รับความสะดวกสบายจากการจอดรถบนเนินลาดชันมากยิ่งขึ้นครับสถานการณ์อย่างสุดท้ายครับเมื่อผู้ขับขี่ขับขี่รถยนต์ไปเผชิญกับสภาวะที่มีการจราจรติดขัดนะฮะผู้ขับขี่เพียงแต่กดเบรกไปจนสุด จนสัญลักษณ์คำว่าโฮขึ้นที่มาตรวัดหลังพวงมาลัยครับหลังจากนั้นผู้ขับขี่ก็สามารถที่จะถอนเท้าออกจากเบรกโดยที่ไม่ต้องกังวลว่ารถนั้นจะไหลไปชนข้างหน้า หรือไหลไปชนข้างหลัง ก็เป็นหนึ่งในระบบอำนวยความสะดวกที่มีอยู่ในรถยนต์ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้ครับระบบเปิดประตูทั้ง 4 บานรวมถึงการเปิดฝากระโปรงท้าย จะเป็นแบบ keyless go นะฮะผู้ขับขี่หรือผู้ใช้งานเพียงแต่พกกุญแจไว้ที่ตัวครับเดินเข้ามาใกล้ในระยะที่เซ็นเซอร์นั้นกำหนดนำมือไปสัมผัสเบ้ามือจับเพื่อสั่งการปลดล็อกหรือล็อกตัวรถทั้ง 4 บานได้โดยอัตโนมัติครับในส่วนของฝากระโปรงท้ายเองเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่บริเวณด้านใต้ของกันชนครับผู้ขับขี่หรือผู้ใช้งานเพียงแต่พกกุญแจไว้ที่ตัวเดินมาใกล้ในระยะที่เซ็นเซอร์นั้นกำหนดนำเท้าไปสอดที่บริเวณด้านใต้ของกันชน เพื่อสั่งการเปิดและปิดฝากระโปรงท้ายที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าได้โดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับทีนี้ไปดูต่อที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ เริ่มไปที่บริเวณด้านบนของหลังคาก่อนเลย จะเป็นชุดควบคุมไฟภายในห้องโดยสารทั้งหมดครับ แล้วก็จะมีปุ่มโทรออกฉุกเฉินครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดหลังคาสลูปติดตั้งมาให้บริเวณด้านบนตรงนี้ทั้งหมดครับ ถัดลงมาครับจะเป็นพวงมาลัยครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction ครับ ฝั่งขวาของพวงมาลัยจะเป็นชุดควบคุมความเร็วและจำกัดความเร็วไม่ให้เกินครับ รวมถึงผู้ขับขี่สามารถที่จะกะระยะห่างจากรถคันข้างหน้า ผ่านการตั้งค่าที่ชุดควบคุมฝั่งขวาของพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยครับ ชุดควบคุมฝั่งขวาของพวงมาลัยเองก็ยังมาพร้อมกับชุดควบคุมหน้าจอมาตรวัดหลังพวงมาลัยก็ติดตั้งมาให้บริเวณชุดควบคุมฝั่งขวาของพวงมาลัยตรงนี้อีกด้วยครับ ด้านซ้ายของชุดควบคุม พวงมาลัยนั้นจะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงปุ่มวางรับโทรศัพท์ แล้วก็จะเป็นชุดควบคุมหน้าจอบริเวณคอนโซลกลางครับผู้ขับขี่สามารถที่จะควบคุมผ่านชุดควบคุมฝั่งซ้ายของพวงมาลัยตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับด้านหลังของพวงมาลัยจะเป็นแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยหรือที่เรียกว่า paddle shift นั่นเองนะครับผู้ขับขี่สามารถที่จะปรับเพิ่มหรือลดเกียร์จากแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยครับก้านด้านหลังพวงมาลัยฝั่งขวานี่จะเป็นก้านเปลี่ยนเกียร์นะฮะสำหรับเกียร์รถยนต์ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้เองนะครับจะใช้เกียร์เป็นแบบ Torque Converter อัตโนมัติ 9 จังหวะนะครับที่จะให้ประสิทธิภาพในแง่ของสมรรถนะ แล้วก็ประสิทธิภาพในด้านของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับก้านด้านหลังพวงมาลัยฝั่งซ้ายจะเป็นก้านไฟเลี้ยวและก้านปัดน้ำฝนภายในตัวนะครับสามารถที่จะสั่งการจากตรงนี้ได้เลยนะครับหน้าจอบริเวณคอนโซลกลางครับจะเป็นหน้าจอ มัลติมีเดียขนาดใหญ่นะครับ รองรับการใช้งานต่างๆให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารภายในห้องโดยสารครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันความบันเทิง การเชื่อมต่อโทรศัพท์นะฮะการตรวจสภาพรถการเช็ครถการตั้งค่าต่างๆจะดูผ่านหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะในส่วนของเมนูหน้าจอเองก็จะเป็นเมนูที่รองรับภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ขับขี่สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay สามารถเชื่อมต่อจากหน้าจอตรงนี้ได้หมดเลยนะครับถัดมาที่หน้าจอมาตรวัดหลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลสำคัญสำคัญสำหรับผู้ขับขี่โดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วที่ใช้รอบเครื่องยนต์อุณหภูมิต่างๆนะครับสามารถที่จะดูผ่านหน้าจอตรงนี้ได้หมดเลยนะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลทำให้ผู้ขับขี่สามารถที่จะเห็นข้อมูลต่างๆได้อย่างละเอียดและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับหน้าจอเองก็สามารถที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยครับทำให้ผู้ขับขี่มีอรรถรสและได้รับอรรถรสในการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นครับถัดลงมาจากหน้าจอบริเวณตรงกลางเขาจะเป็นช่องปรับอากาศหรือช่องระบายอากาศขนาดใหญ่3ช่องครับ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน รูปแบบการออกแบบดีไซน์ ช่องระบายอากาศของรถยนต์ Mercedesbenz ในปัจจุบันนะครับก็ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับ ภายในห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นไปอีกและเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของรถยนต์ Mercedesbenz อีกด้วยครับผมถัดลงมาจากช่องระบายอากาศจะเป็นชุดปรับอากาศครับที่ผู้ขับขี่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารเนี่ยแยกกันได้อิสระ2โซนเลยนะครับคือฝั่งผู้ขับขี่และก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับก็ เป็นหนึ่งในระบบอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้ามากยิ่งขึ้นครับ ชุดเครื่องเสียงของรถยนต์ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้เป็นชุดเครื่องเสียงจาก Burmester นะครับ เป็นหนึ่งในชุดเครื่องเสียงที่ดีที่สุดที่ใช้ในรถยนต์ Mercedes-Benz ในปัจจุบันเลยนะครับ และถัดลงมาจากชุดควบคุมระบบปรับอากาศครับ จะเป็น ปุ่มทางลัด ของเมนูหน้าจอครับที่มีการใช้งานบ่อยๆ ก็ติดตั้งมาให้บริเวณคอนโซลกลางตรงนี้ด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ ชุดควบคุมบริเวณหน้าจอคอนโซลกลางครับจะเป็นชุดควบคุมที่ ทำได้ 2 ลักษณะ คือสามารถที่จะ touch screen ก็ได้นะครับ หรือจะหมุนเพื่อเลื่อนเมนู ก็สามารถที่จะควบคุมผ่านชุดควบคุมหน้าจอตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ด้านซ้ายของชุดควบคุมหน้าจอครับ ด้านบนสุดเนี่ยจะเป็น ปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ครับ หรือที่ทาง Mercedes-Benz เรียกว่า Dynamic Select นั่นเองนะครับ ผู้ขับขี่สามารถที่จะปรับเปลี่ยน feeling การตอบสนองของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เกียร์พวงมาลัย เบรก คันเร่ง จากการปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ตรงนี้ได้เลยครับ ถัดลงมาจากโหมดการขับขี่ครับจะเป็นปุ่มเปิด ฟังก์ชัน เซ็นเซอร์ที่เอาไว้กะระยะหรือสแกนหาที่จอดนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านขวาของชุดควบคุมหน้าจอนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นชุดเปิดปิดเครื่องเสียง รวมถึง เพิ่มและลดเสียงจากปุ่มตรงนี้ได้เลยครับสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้นะครับจากราคาที่ได้กล่าวเอาไว้ในช่วงต้นคลิปจะอยู่ที่ 2,990,000 บาท เท่านั้นครับ ในราคานี้คุณลูกค้าจะได้การรับประกันตัวรถสูงสุดอยู่ที่ 3 ปี โดยที่ไม่จำกัดระยะทางครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมทั้งระยะเวลาการรับประกันรวมถึง ความคุ้มครองในแง่ของการบำรุงรักษารถยนต์ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดเงื่อนไขราคาแพ็กเกจต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรสามารถติดต่อขอรับรายละเอียดได้จากเขี้ยวโดยตรงครับ และสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้สามารถยื่นกู้ยื่นจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดเต็ม 100%ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้าเองด้วยนะครับ หรือจะเลือกผ่อนชำระเริ่มต้นอยู่ที่เพียงเดือนละ 31,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ โดยผ่านรูปแบบการผ่อนชำระที่เรียกว่าการผ่อนชำระแบบ MyStar นั่นเองนะครับ โดยเรทการดาวน์ตัวอย่างจะอยู่ที่ 25%ครับ ระยะเวลาการผ่อนจะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 60 เดือน เรทการผ่อนโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 31,000 กว่าบาทครับ แต่ยังคงมียอดบอลลูนคงเหลืออยู่นะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบอยากจะให้มียอดบอลลูนคงเหลือ อยากจะผ่อนให้มันจบไปเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกผ่อนชำระในรูปแบบที่เรียกว่าการผ่อนชำระแบบปกติครับ โดยเรทการดาวน์ตัวอย่างจะอยู่ที่ 25%ครับ ระยะเวลาการผ่อนจะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 60 เดือน เรทการผ่อนโดยเฉลี่ยประมาณจะอยู่ที่ 42,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบริษัทและอยากจะซื้อรถยนต์ Mercedes-Benz C220D AMG Dynamic คันนี้ในนามนิติบุคคล สามารถที่จะแปรเปลี่ยนค่าใช้จ่ายที่เป็นค่างวดรถแปรเปลี่ยนไปเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้สูงสุดไม่เกินเดือนละ 36,000 บาท ลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อรถยนต์คันนี้ในรูปแบบการผ่อนชำระที่เรียกว่าการเช่าซื้อทางการเงินนั่นเองนะครับ โดยเรทการดาวน์ตัวอย่างจะอยู่ที่ 25%ครับ ระยะเวลาการผ่อนจะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 60 เดือน เรทการผ่อนโดยเฉลี่ยต่อเดือนจะอยู่ที่ประมาณ 46,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อรถยนต์ Mercedesbenz C220D AMG Dynamic คันนี้หรือรถยนต์ Mercedesbenz รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถติดต่อขอรับรายละเอียดและเงื่อนไขที่ดีที่สุดจากเขี้ยวได้โดยตรงผ่าน 4 ช่องทางด้วยกันครับ ช่องทางที่ 1 ครับผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือครับ 0922124888 ครับ ช่องทางที่ 2 ผ่าน LINE แอดของเขี้ยวครับ พิมพ์ @ และพิมพ์เขี้ยวคาครับ ช่องทางที่ 3 ผ่านทาง Facebook Fanpage ของเขี้ยวเอง พิมพ์เขี้ยวรีวิวรถยนต์เป็นภาษาไทย และพิมพ์เพจเป็นภาษาอังกฤษครับ ช่องทางที่ 4 ผ่านทางช่องทาง YouTube Channel ของเขี้ยวครับ พิมพ์เขี้ยวรีวิวรถยนต์เป็นภาษาไทยครับ และติดต่อขอรับรายละเอียดและเงื่อนไขที่ดีที่สุดจากเขี้ยวได้โดยตรงเลยสำหรับคลิปนี้เขี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ